ฟังบทสนทนาภาษาอังกฤษระหว่าง Cristiano Ronaldo กับ Jonathan Ross ที่จะทำให้คุณนี่ยิ้มบ่หยุดตลอดทั้งคลิปค่ะ สูค่ะ
Your English now is very good.
Well, I try my best.
Yeah?
Your English now is very good. ภาษาอังกฤษตอนนี้ของคุณน่ะมันดีมากเลยนะ
Well, I try my best.
Yeah?
Well, I try my best. ฉันก็พยายามอย่างเต็มที่ พยายามอย่างดีที่สุด คำว่า well เป็นคำอุทานในภาษาอังกฤษนะคะ ที่ฝรั่งใช้บ่อยมากๆเลย จะมีความหมายคล้ายกับว่าเอ่มเอ่อแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราจะพูดไป Well, I try my best. อืมฉันก็พยายามอย่างเต็มที่ พยายามอย่างมากที่สุด
And this isn't me just being polite. It is very good. Um,
And this isn't me just being polite. It is very good. และนี่ก็ไม่ใช่แค่จะพูดให้สุภาพหรือพูดเป็นมารยาทนะ ที่บอกว่าภาษาอังกฤษคุณดี มันดีจริงๆนะคำว่า polite polite สุภาพเรียบร้อยไม่หยาบคาย มีมารยาท This isn't me just being polite จะคล้ายๆกับ I'm not just being polite นี่ฉันก็ไม่ได้แค่พูดให้สุภาพเฉยๆ หรือเป็นมารยาทในการชื่นชมคุณไปเมื่อกี้นะ Your English is very good. ภาษาอังกฤษคุณน่ะมันดีจริงๆนะโรนัลโด
But uh, when you first came, I guess it wasn't as good. And certainly I, I have spoken it all my life, but I find it hard to understand Alex Ferguson sometimes. So.
แต่ตอนที่คุณมาแรกๆนะฉันก็เดานะว่าภาษาอังกฤษคุณอาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้ When you first came, I guess it wasn't as good. When you first came ตอนที่คุณมาแรกๆเลยนะ I guess I guess ฉันเดาว่า ฉันทายว่า it wasn't as good ณ ตอนนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนี้อะเนาะเขากำลังชื่นชมโรนัลโดว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เข้ามาเล่นที่อังกฤษตั้งแต่สมัยเขาวัยรุ่นเด็กๆเลยเนี่ย เขาได้มีการพัฒนาภาษาอังกฤษให้ดีขึ้นเรื่อยๆ จากการฝึกฝนเรียนรู้ไปพร้อมๆ กับพัฒนาทักษะด้านการเล่นฟุตบอล
But uh, when you first came, I guess it wasn't as good. And certainly I, I have spoken it all my life, but I find it hard to understand Alex Ferguson sometimes. So.
คุณโจนาธานนะคะ เขาก็ได้เล่นมุกไปอีกว่า แน่นอนคือฉันก็พูดภาษาอังกฤษมาทั้งชีวิตนะเนาะแต่เชื่อไหมในบางครั้งอะฉันยังฟัง Alex Ferguson ไม่ออกเลยค่ะ I have spoken it all my life คือฉันก็ได้พูดมันมาทั้งชีวิตนะเนาะคำว่า it ที่กล่าวถึงในประโยคนี้นะคะ มาจาก English นั่นเอง นั่นก็หมายถึงว่าเขาได้พูดภาษาอังกฤษมาตลอดชีวิตของเขา I have spoken English all my life พูดมาทั้งชีวิตเลย I find it hard to understand Alex Ferguson sometimes. ฉันก็รู้สึกว่ามันยากที่จะเข้าใจ Alex Ferguson ในบางครั้งนะ I find it hard I find it hard คือฉันรู้สึกว่ามันยาก ฉันคิดว่ามันยาก I find it hard to understand Alex Ferguson sometimes. ฉันก็ยังรู้สึกว่ามันยากเลยที่จะเข้าใจ Alex Ferguson อะ
I have spoken it all my life, but I find it hard to understand Alex Ferguson sometimes. So
Alex Ferguson นะคะที่เรารู้จักกันดีเลยคือเพิ่นเคยเป็นอดีตผู้จัดการทีมของ Manchester United a former football manager and player best known for managing Manchester United ตรงๆเลยนะ ฉันเคยไปดูเพิ่นติดขอบสนามเลยสมัยฉันเป็นวัยรุ่นน่ะเป็นนักเรียนลิเวอร์พูลปี สองพันสิบ กับ สองพันสิบเอ็ด สมัยเพิ่นคุมทีมแมนยูไนเต็ดอยู่นะสุจานี่ก็คือสภาพหนังหน้าฉันเมื่อสมัยก่อน รบกวนห้ามแคปนะคะบอหนาสีท่านนะคะ
That must have been difficult for you at first.
But I still don't understand him.
That must have been difficult for you at first. มันก็คงจะยากกับคุณเช่นกันเนาะตอนแรกๆที่จะเข้าใจ Alex Ferguson น่ะ That must have been difficult for you at first. โรนัลโดก็ตอบไปอย่างฮาว่า
That must have been difficult for you at first.
But I still don't understand him.
I still don't understand him. นี่ฉันก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเขาเท่าไหร่เลยนะ I still don't understand him. ฉันก็ยังไม่เข้าใจเขาเลยคำว่า still still ยังหรือว่ายังคง I still don't understand him. ฉันก็ยังไม่เข้าใจเขาเลยนะ คุณคิดดูนะ ขนาดโรนัลโดยังเคยมีปัญหา มีความยากลำบากในการใช้ภาษาอังกฤษ เขาก็ยังเรียนรู้ฝึกฝนต่อสู้จนสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเขาได้สมัยเขาเล่นให้แมนยูไนเต็ดนะโรนัลโดยังทำได้ มูสูก็ทำได้เช่นกันนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันแน่ รอบหน้าฉันจะได้เอาคลิปแบบนี้มาเล่าให้ฟังอีก หรือผู้ใดอยากฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมสำหรับคนบ่มีพื้นฐาน ทักฉันมาได้เลยนะคะ at ตามด้วย crispy เนาะ I'll see you again next time, guys. Thank you for watching. Love you. Bye.